ครับผม ครับ
ยังไงภาพรวมมัน success
เป็นไงบ้างคะ
ครับ
แล้วมันแบบเราเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจยังไงบ้าง
จริงๆจริงๆไม่คิดว่ามันจะแบบคนจะมาเยอะขนาดนี้เพราะเราตั้งเป้าไว้แบบด้ายแดงสัก1,500ก็กำลังดีอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ทะลุ2,000ก็รู้สึกแบบ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่แบบ ให้การตอบรับด้ายแดงแล้วก็ด้วยความที่ห่างหายกันไปนานเนาะเพราะว่าจริงๆเราจบตั้งแต่ต้นปีกว่าจะได้จัดติดโควิดกว่าจะมาถึงตรงนี้ก็แบบรู้สึกดีใจครับที่แบบ ยังทุกคนยังให้การตอบรับด้ายแดงอย่างดีอยู่ทุกคนนะครับ
อย่างตัวเราที่เห็นภาพในวันนี้มันแบบรู้สึกเต็มเต็ม
ตื่นเต้นครับเมื่อกี้ตอนที่เด็กๆพูดขอบคุณกันก็กลั้นน้ำตาอยู่ข้างหลังก็แบบแบบ
ตื้นไหม
ผ่านอะไรกันมาเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
เหมือนงานเราเป็นงานที่ทำให้เด็กๆหลายๆคนมีโอกาสได้เดินมาถึงวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างที่เขาแบบ
จริงๆดีใจครับทุกครั้งเลยเราแบบนอกจากเด็กๆที่แบบ มีพื้นที่มากขึ้นของตัวเองนะครับมีคนรู้จักมากขึ้นมีงานมากขึ้นมีคนรักมากขึ้น แล้วก็ยังมีอย่างตัวนิยายเองก็แบบ อย่างของด้ายแดงอย่างเงี้ยก็ได้ไปตีพิมพ์แบบหลายประเทศมากรู้สึกดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันพวกเขาเหล่านี้ได้ครับ
แล้วมีโอกาสจะแบบไปแสดงในที่ประเทศต่างๆ
ก็ยังมีอยู่ครับเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้มันมีเซ็นสัญญาเรื่อง fan meeting ต่างประเทศไว้หมดแล้วแหละเหลือแค่รอประเทศเปิดก็แบบ ก็ไปกันตามปกติครับ
มี
มีที่ไหนบ้างคะที่มีที่ plan ไว้
จริงๆมี ญี่ปุ่นครับมีเกาหลีมีพวกฟิลิปปินส์อินโดอะไรพวกเนี้ยครับ
จากเรา feedback แบบไหนที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบhappy จังเลย
อะไรนะครับ
วันเนี้ย feedback แบบไหนที่เราเห็นแล้วมัน happy มาก
จริงๆ feedback ที่ทุกคน joy ด้วยกันหมดเสียงคนดูกรี๊ดคนดูตบมือคนดูแบบเชียร์น้องๆอะไรเงี้ยทุกครั้งที่เราเห็นภาพพวกเนี้ยไม่ว่าจะกี่งานกี่งานก็แบบความรู้สึกเหมือนกันแบบมันอิ่มใจอะไรเงี้ยครับ
อยากให้พูดถึงพัฒนาการของน้องๆแต่ละคนในสายตาของเราบ้าง
เด็กๆแต่ละคนผมพัฒนาเยอะมากครับผมก็แบบอย่างตัวแซมมี่เองอย่างเงี้ยจากเมื่อก่อนคือแบบ จะไปทางสายตลกอย่างเดียวน้องก็พัฒนาขึ้นแบบเล่นสายร้องไห้ได้และสายดราม่าได้อย่างเอิร์ธเองก็แบบเริ่มน้ำตาสั่งได้และอย่างฟลุกเองก็แบบมีจังหวะที่คมขึ้นอย่างพี่โอมมีแบบวิธีการเล่นที่แบบ มีเสน่ห์มากขึ้นบุญเปรม ก้าว ป๊อตตันอะไรเงี้ยมิกพายอาร์ทุกคนก็แบบพัฒนาทั้งเรื่องการแสดงแล้วก็รวมถึงเรื่องการเต้นการร้องด้วยครับ
จากการตอบรับที่ดีในครั้งนี้มันทำให้เรากดดันไหมในเชือกป่านหรือเรื่องต่อๆไป
กดดันครับ กดงานมากขึ้นทุกงานเพราะเหมือนแบบ เหมือนคนเขาบอกว่าขึ้นไปแล้วลงไม่ได้มันก็ต้องแบบใหญ่แล้วก็ต้องใหญ่ขึ้นอีกอะไรเงี้ยถ้าเล็กลงมันก็แบบเอ๊ะทำไม
เออ
drop นะอะไรเงี้ยก็พยายามแต่ก็พยายามไม่กดดันขนาดนั้นพยายามหาลูกเล่นใหม่ๆหาอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยมาใช้ในงานมากขึ้นครับ
อย่างตอนนี้อัปเดตเชือกป่านไปถึงไหนแล้วคะเชือกป่าน
ตอนนี้เชือกป่านอยู่ในขั้นตอนการเขียนบทครับตอนนี้ก็แบบรอทางพี่แกะเขียนบทว่าแบบเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็พร้อมเปิดกล้องเมื่อนั้นเลย
อีกเรื่องนึง
คนรักรุ่นพี่ก็เหมือนกันครับคนรักรุ่นพี่ยังไม่มีบทเลยเหมือนกันก็อยู่ในขั้นตอนการเขียนบทด้วยแต่เพียงแต่ว่าวันนั้นที่มีตัว teaser ออกมาเนาะเพราะว่ามันเป็นงานเปิดตัวของฝั่ง Rookie Thailand ก็ต้องมีงานของปีหน้าที่ให้เห็นว่าจะมีงานอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับพอมา ก็เลยต้องทำ teaser เพื่อปล่อยไปในงานนั้นก่อน
ในมุมมองของผู้กำกับนิวเห็นว่าตลาด boy love อะมันเติบโตขึ้นยังไงแล้วมันเป็นไปในทางที่ดียังไงบ้าง
นิวว่าทิศทางตอนนี้มันเพิ่มมากขึ้นแหละแล้วก็มีแบบหลายๆเจ้าที่ หลายๆผู้ผลิตเนาะที่ประกาศออกมาจะทำอะไรเงี้ยแต่ก็มีหลายๆค่ายที่แบบไม่ได้มีออกมาด้วยเหมือนกันแต่ว่าทุกคนล้วนแต่รู้สึกว่า Boy Love เป็นอะไรที่ทำแล้วเม็ดเงินสูงกับการลงทุนเพื่อนักแสดงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าบางครั้งก็แบบจนลืมว่าแบบคุณภาพก็สำคัญนะอะไรเงี้ย
อย่างเอาจริงๆพูดแต่ว่าน้องๆผู้หญิงหลายๆคนก็แบบรู้สึกว่าแบบเออเขาโดนผลักดันน้อยนะเพราะว่าตลาด boy love มันมีแต่ผู้ชายนักแสดงเรามองยังไง
อย่างนิวเองนิวมองว่า ก็จะมีโปรเจกต์เร็วๆเนี้ยที่จะมีผู้หญิง เหมือนกันเพราะรู้สึกว่า พอตลาด Boy Love คนมันลงมาเยอะใช่ไหมครับเราก็พยายามหาอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นโอเค Boy Love เราทำอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราก็ต้องหาอะไรใหม่ๆเพื่อเสิร์ฟคนดูที่รู้สึกว่ามันไม่ซ้ำในช่วงนี้ด้วยเหมือนกัน
สุดท้ายฝากผลงานแล้วก็อะไรต่างๆ
ครับก็อยากฝากสตูดิโอวาบิซาบิไว้ด้วยนะครับเร็วๆนี้ก็จะมีทั้งรายการ on YouTube มีซีรีส์ของปีหน้าอีกเยอะเหมือนกันครับทั้งผลิตเองทั้งรับจ้างผลิตให้ค่ายต่างๆเนี่ยก็ ฝากติดตามด้วยครับที่สำคัญฝากติดตามน้องๆทุกคนนะครับในด้ายแดงด้วยครับก็อยากให้ช่วยกันสนับสนุนน้องๆเนาะให้แบบ ไปได้ไกลกว่านี้ในเส้นทางที่เขาชอบที่เขารักกันอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากๆครับผม